ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้บ่าวโช้ย channel นะครับ ช่องบ่าวโช้ย channel ก็จะพาเพื่อนๆ มาชมว่านนะครับ ว่าน มหาเสน่ห์ เป็น ไม้มงคลนะครับ ก็คือพญาช้างเผือกนะครับ พญาช้างเผือก ฝูงใหญ่มากๆเลยนะครับโอ้ ดูฟอร์มเขาก่อนนะครับ นี่ครับเพื่อนๆหนู สวยสง่ามากๆเลยนะครับ ดูยอดอ่อนเขานะครับ ยอดอ่อนเขา พญาช้างเผือกนะครับ ต่างกับนางพญาช้างเผือกนะครับ มันคนละอย่างกันนะครับ ดู ก้านเขาจะก็จะ ก็จะเป็นด่างลงก้านเลยนะครับ เป็นรอยเขียวๆขึ้นมา ลักษณะก้านเขาก็เขาก็จะเป็นก้านสีขาวนะครับ ส่วนลำต้นเขานะครับลำต้นเขาก็ ก็จะเป็นสีเขียวนะครับ ก็ตระกูลเดียวกับไอ้สาวน้อยป่าแป้งนะครับ ตระกูลเดียวกันแต่ว่า พญาช้างเผือกเขาก็จะมีก้านสีขาว แล้วก็มีจุดด่าง จุดด่างเป็น ปะปลายนะครับ เป็นจุดจุดจุดเขียวอ่อน จุดขาว เป็นปะปลายนะครับ ไม่เหมือนสาวน้อยปะแป้งนะครับ ลักษณะเขาก็จะคล้ายๆกันนะครับ ดูครับเพื่อนๆโหเป็นดงเลยนะครับ เป็นดงเลย อืม เป็นกอใหญ่มากๆเลยนะครับ โอ้มีเง่าด้วยนะครับท่านผู้ชม มีเง่าด้วย ดูเง่าเขานะครับ แล้วก็จะมีรากด้วยนะครับ รากเขาก็จะออก นี่ก็สามารถที่จะตัดไป ปักชำได้นะครับเพื่อนๆ นี่ก็ขนาดน้ำท่วมมันก็ไม่ตายนะครับพญาช้างเผือก ก้านเขาเป็นสง่าราศีมากๆเลยนะครับ เพิ่งจะเคยเจอนะครับ ดงใหญ่มากๆเลย ดูครับเพื่อนๆ อืม ดูนะครับ มีรากแล้วนะครับ พญาช้างเผือก เยอะมากๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็มีนะครับ ฟอร์มกอมากๆเลย เยอะมากๆเลยนะครับ บ่าวโช้ยว่ากะว่าจะ เอาไปชำใส่กระถางนะครับว่า ต้นเขา จะขนาดไหนเนาะ ชำใส่กระถางไว้ มันก็มีเยอะอยู่นะครับ เราคงจะไม่เอากิ่งใหญ่หรอก จะเอากิ่งเล็กๆ ดูครับเพื่อน น่าจะเอาประมาณนี้นะ มันก็จะมีรากแล้ว นี่มันก็จะมีรากแล้ว ใช้มีดนะครับ ใช้มีดตัดเลย นี่อันนี้ก็ได้แล้วนะ น่าจะชำได้แล้ว ผมจะไม่เอากิ่งใหญ่ เพราะว่าเราจะชำใส่กระถาง นะครับเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ดูพญาช้างเผือกนะครับ ครับ สวัสดีครับ